สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้ขู่สกลเมื่อนี้กับบอสำบายนะคะ แต่ว่ามีหน้าที่ต้องทำนะคะ มาแล้วสำหรับโปรโมชั่นขนมจีนอบแห้งนะคะ สูตรเรนูนครเส้นเล็กเหนียวนุ่มนะคะ โปรโมชั่นผู้ใดสั่งห่อสี่ร้อยบาทส่งฟรีไปเลยนะคะ แต่ว่าปลายทางก็เก็บห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้เรามีส่งอยู่ที่ ยี่สิบ ห่อ นี่ อุ๊บ แบบนี้เลย เมื่อคืนนี่ไอบอสบายเนาะไอก็เลยกินยา กินยามาก็จะบวมๆหน่อยนะคะ ทุกคนดีท็อกก็ยังมีขายเหมือนเดิม ขนมจีนแล้วก็น้ำปลาร้าที่ไม่มีขายปีนี้ก็คือจะเป็นปลาร้าบองนะคะ ที่ไอสัญญากับพี่น้องว่าจะทำปลาร้าบองขาย สรุปแล้วไม่ได้ทำเพราะว่าด้วยความที่ที่มันห้อนหลายแล้วมันเก็บได้แค่ เจ็ดถึงสิบห้า วัน ถ้าสมมติว่าไอส่งบ่ทันก็เจ็ด เจ็ดถึงสิบห้า วันเออก็ประมาณนั้นอันนี้นะคะ ส่งไม่ทันก็คือได้เสียของเฉยๆเนาะขนมจีนอบแห้งอย่างนี้เลย ปริมาณหนึ่งร้อยสิบกรัม หนึ่งร้อยสิบกรัมอย่างนี้นะคะสี่ห่อหนึ่งร้อยบาท ถ้าสั่งครบสี่ร้อยบาทส่งฟรีโอนนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าปลายทางก็เก็บห้าสิบบาทเนาะวันนี้ก็มีออเดอร์เยอะเลยนะหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องโบเป็นคนแพ็คนะคะจะ
รีบเพราะว่ากลัวคนส่งปิด
แม่แล้วก็บางเทื่อก็ฝนตกเนาะก็ฟ้าวจ้ะ
เลิกเรียนมา ใช่
ก็จะพาทุกคนไปในเมืองนะคะ หิวข้าวขนาดเลยตอนนี้ เข้าไปในเมือง พาลูกสาวไปเลาะได้น้องบนเนาะไปเลาะสกุลนะคะเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้าเป็นสาวในเมืองก่อนจากมือ
เออเพราะว่าปกติก็เข้าโคกขนมมื้ออาจสิได้เข้าโคกก็ได้เด้อเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาเจ้าได้เฮ็ดมาแล้ว
ฝนตกเนาะ
แม่นก็ไปโซวอกเซอร์เวย์ บอกอีกเทื่อนึงก่อนเด้อบอกอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคนที่เพิ่นมาจากสกลดงมะไฟหรือว่านอนนิวาสอยากมาหาเฮ็ดกับ เค บี พี นี่ คิดดีๆ เสียใจเด้อหรือว่าถ้าอยากมาเอาสนุกนี่ได้อยู่แต่ถ้าสมมติขนาดว่าอายนี่ย่างป่าเกือบตลอดยังเมื่อยเนาะโบเนาะมันเมื่อยอีหลีพี่น้องและฮ้อนดงฮ้อนแดดบ่ได้กี่ที่ดอกจ้ะอีหลีได้ สำหรับคนที่บอกว่าเออป้าคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าส่ง อะไรก็ได้ให้ป้ากินหน่อยมื้อนี้ถ้ามาบ่ค่ำเดี๋ยวไปขุดดอกกระเจียวให้เนาะบัวเนาะนายายไปบ่ไปเนาะจังหน่อยเนาะ
ไปไปไป
กับตุ้มมุมนี่ยายเรากินบ่ได้เราบอกว่าเราอยากกิน แกงเห็ดเพาะมันหายากแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปหาดอกกระเจียวให้เราเนาะส่งให้เรานะคะป้า มันอาจจะไม่อร่อยหรอกแต่ว่าเราเป็นคนไทยเราอยากลองกินเบิ่งนะโบมันเป็นแนวใด
แต่มันกลิ่นมัน
มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะก็ลองดูนะคะเดี๋ยวไอซีไปหาให้ตุ้มมุมกับซีส่งให้นะคะทุกคนโอเควันนี้บรรยากาศก็เป็นแบบนี้อึมครึ้มนะคะฝนตกนิดนึง
ใช่
ช่วงนี้ฝนตกคุมือยามนาเนาะ อืมได้อยู่อร่อย กะเพราหมูกรอบสี่สิบห้าบาท อันนี้ สี่สิบ แต่เขาจะเน้นขายข้าวผัดเนาะ
ใช่เพราะว่าเด็กหอเนาะก็จะสิกิน
อืมง่ายๆ
เป็นเด็กหอป่ะสัน
เป็นเด็กหอเลยมัน มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันแต่ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เมืองเด้อ
คือ
โบกินกาแฟปะ โอ้ โบ ก็ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เราก็เดินถึง โรบินสันแล้วนะคะ พาเด็กหญิงคนหนึ่งมาซื้อน้ำหอมของเขา อันนี้โบโดมโดตัวนี้
นี่เหรอ ละมุนเท่ากันมันหอมละมุน สำหรับข่อยมักของเจ้าอ่ะ
แต่มันบ่มีเหมือนนี้
สามสิบสี่เอ้ยสิบสี่
ไอโฟนเท่าไหร่เนี่ย
สิบสี่
หันมาดู ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่
ประมาณสามหมื่นสี่
จะเปลี่ยนโทรศัพท์นะคะตอนนี้มีโทรศัพท์อยู่สี่เครื่อง อยู่นี่คือเราจะดูราคานะคะจะเอาตัวนี้
มีม่วงกับดำครับพี่
ม่วงแบบนี้บ่คะ
ม่วงตัวนี้ครับนี่นี่อันนี้คือสีม่วง
ม่วงแบบ อันนี้เด้ม่วงคือกัน
อันนั้นสีฟ้าครับ
ม่วงมีสีเขียวบ่
เขียวจะเป็นของสิบสามครับ ถ้าสีสิบสี่จะเป็นสี
ดูราคาสิลูก
พัสตัวนี้พัส สองหมื่นแปดตัวเมื่อกี้เท่าไหร่
สามหมื่นสาม
ต่างกันห้าพันเลยนะ ดูกล้องนะคะ
ถ่ายรูปนะคะ นะคะ เป็น iPhone สิบสี่
สิบสี่เฉย
เราดูว่าจะสวยขนาดไหน อะไรแล้ว
ๆเพื่อคนดู
เพื่อคนดูที่ดีขึ้น เครื่องนี้ก็แพงอยู่นะ
เครื่องนี้ก็บ่บ่ต่างหยังกัน
แต่ iPhone
อืม
ค่ะ
อันนี้ได้ประมาณถ้าเปลี่ยนเครื่องนี้เป็น iPhone ก็ประมาณได้ประมาณสิบสาม
สิบสาม สองหมื่น สองหมื่นเก้าเนาะ สวยมาก รุ่นอะไรอ่ะ
สิบสี่ หนึ่งหนึ่งใช่ตัว
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
อันนี้ประมาณสามหมื่นรวมรวมทั้งหมดเหรอ
บอบอนี่
อืม
ไม่รวมกับประกันนะคะ ประกันก็เบ็ดเสร็จอยู่ที่ รวมประกันนำสามพันเจ็ดละประกันสามพันเจ็ดเก้าสิบนี่นะคะเราพากันมากิน เค เอฟ ซี วันนี้เป็นวันใช้ตังค์นะคะซิมแล้วลูก เป็นเซตเล็กนะคะ กินบ่หลายยานบ่หมด
ชิมอ่ะ ชิมนี่ก่อนนะ
ยันว่าสิแย่เขาเลย อร่อยไหม
น่าจะบอก
แม่นบ่คือยากคนละไก่กรอบใช่ไก่วิงไก่วิงพาดชิมเลยเด้อ
เลยมันจะคือในถาดอะไร
แซ่บกว่าปุ๊
แซ่บกว่า
แซ่บกว่าตลาด อร่อย
อืม
อะ
มีความหอมหวาน
ละมุน
อันนี้ค่ะวันนี้เราก็ได้เป็น iPhone iPhone สิบสี่ เรามาเปลี่ยนความชัดให้ทุกคนให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลย
กั้นใจซื้อแฮงกั้นใจซื้อ
แม่นเพราะว่ามันเอาไปต่อยอดได้เนาะเราก็เลยซื้อกั้นใจซื้อ
เออ ยอมลง ใช่ค่ะ ยอมลงทุน
แรก แรกนี่เราไปหากระเจียวเลย
กระเจียวเลย
ข้ามปานใดไปหา
เราจะ
เขาบอกว่ามันแสงดี
โอเคสำหรับวันนี้
สวัสดีขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย